อยากจะถามอาจารย์ตั้มแบบนี้ว่า มันใช่การปรับตัวเพื่อ devalue ตัวเองกลับไปยัง real value หรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมามันก็ถูกปั่นกันมานานจนแพงเกินเหตุเนี่ย
อืม อือฮึ
อันเนี้ยมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ผมว่ามีส่วนมีส่วนเลยเพราะว่าคือคือที่ผมบอกว่าแต่ละรอบมันไม่เหมือนกันนะฮะคือสาเหตุที่ราคามันขึ้นแต่ละรอบอะมันไม่เหมือนกันเอ่อเนื่องจากว่าสิ่งที่เป็นตัว
อืม อืม
drive แล้วก็ตัวดึงคนเข้ามาในตลาดในแต่ละรอบมันก็เป็นสิ่งที่แตกต่างกันนะรอบแรกเรามี altcoin ต่อมาเรามี ไอ ซี โอ ใช่ไหมฮะแต่สองรอบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือรอบสองเรามีพวก
อืม
leverage trading ด้วยนะสองรอบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะดึงพวกนักพนันทั้งหลายเข้ามาเต็มไปหมด
ใช่
แล้วเวลามัน crash เนี่ยจริงๆคนอาจจะไม่โวยวายกันมากเพราะว่าส่วนส่วนส่วนใหญ่คนจะเข้ามาเพื่อแบบเข้ามาเก็งกำไรกับสิ่งที่หวือหวามากอ่ะเจ็บตัวเราเจ็บเองแต่รอบนี้ไม่เหมือนกันนะฮะรอบนี้เนี่ยเรามี
ใช่ ใช่
financial product แบบใหม่ๆเรามี DeFi เรามีการเอ่อสร้างเขาเรียกว่าตราสารหนี้นะฮะโลกของ DeFi เนี่ยได้นำเอาปัญหาทุกอย่างที่
อืม
Bitcoin เกิดขึ้นมาเพื่อแก้เนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในโลกคริปโตใหม่หมดนะฮะเราสามารถ conflate เงินในอนาคตกับเงินปัจจุบันได้เราสามารถสร้างตราสารหนี้แล้วเอาตราสารหนี้นั้นมาใช้เป็นเงินเพื่อผลิตเงินเพิ่มขึ้นอย่างเป็นลูปไม่รู้จบได้นะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีความซับซ้อนสูงจนมันดึงคนที่อาจจะไม่ได้หวังที่จะมาหาความเสี่ยงแต่หวังแค่อยากจะหาที่พักเงินที่เขาคิดว่าปลอดภัยเนี่ยเข้ามาเยอะมันดึงเอากองทุนเข้ามาเยอะดึงเอา วี ซี เข้ามาเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นเงินที่เข้ามาใหม่รอบนี้เนี่ยเข้ามาเพื่อแสวงหาอะไรแสวงหาความสามารถในการผลิตเงินง่ายๆผ่านการใช้หนี้ผ่านการใช้เครื่องมือทางการเงินที่อยู่ในโลก traditional finance นั่นแหละเพียงแต่ว่ามาในรูปแบบใหม่ที่ชื่อว่า DeFi มาในรูปแบบใหม่อาจจะชื่อว่า เอ็น เอฟ ที ชื่ออะไรต่ออะไรทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่ามันไม่แปลกเลยที่จะบอกว่าราคาที่ขึ้นมาเนี่ยมันมาจากการ
อืม
inflate เงินด้วยเงินที่ถูกสร้างขึ้นจากหนี้ใน layer ล่างๆเลยนะคือเป็นเงินที่เอาเข้ามาปั่นแล้วก็สร้างเงินเพิ่มสร้างเงินเพิ่มเสกเงินเพิ่มเสกเงินเพิ่มขึ้นมาในตลาดตรงนี้แล้วทำให้มันเกิด demand เพราะว่าในที่สุดพอคนได้กำไรปุ๊บก็จะหาที่พักกำไรก็จะวิ่งหาเหรียญใหญ่ๆ Ethereum Bitcoin อะไรต่ออะไรพวกนี้นะฮะก็จะมา inflate ราคาให้มันขึ้นไปสูงแน่นอนว่าปัญหาเหล่านี้มันเหมือนกับปัญหา
นี่
traditional finance เลยนะฮะคือพอเศรษฐกิจชะลอปุ๊บเอ่อเงินที่มันสร้างขึ้นจาก debt instrument ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์มีความเสี่ยงต่อการ default มีความเสี่ยงต่อการที่มันจะต้องพังทลายแล้วก็ยุบตัว implode ลงนะฮะพอตรงนี้เกิดขึ้นปุ๊บเราก็จะเห็นเงินเนี่ยพูดง่ายๆคือถูกทำลายออกไปจากวงการทั้งหมด Bitcoin ก็อาจจะกลับไปสู่ราคาที่ใกล้เคียงความเป็นจริงของมันมากขึ้นในฐานะของไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามเพราะว่าถ้าเราดูราคาระยะยาวเราก็จะเห็นว่ามันค่อยๆขึ้นมาช้าๆนะฮะแต่ว่ามันจะมีช่วงที่มันระเบิดขึ้นแรงๆแล้วก็มีกระแสมีคนเข้ามาโฟโมมีคนเข้ามาเก็งกำไรแล้วมันก็ถล่มกลับมาที่เส้นที่มันค่อยๆขึ้นช้าๆต่อไปเพราะฉะนั้นที่พี่หนุ่ยพูดผมก็คิดว่า
อืม
เป็นเป็นสิ่งที่ผมมองมันอาจจะลงไปทะลุราคาที่แท้จริงของมันด้วยซ้ำเพราะว่า cycle มันก็จะเป็นอย่างนั้นถูกไหมฮะมันก็จะมีราคาที่แท้จริงซึ่งเราไม่มีวันรู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่มันขึ้นมาเกินแล้วก็จะมีช่วงที่มันลงไปแล้วลงทะลุอีกนะฮะแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาใหม่อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ผมมองว่าเป็นธรรมชาติของราคาครับผม
อื ม อืม